ครับผมวันนี้มาเจอเนี่ยครับผม <coughs> เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ วันนี้เราก็จะมาฉีด ตัว ธาตุอาหารเสริมครับบำรุงใบ บำรุงต้น แล้วก็ฉีดตัว ป้องกันเพลี้ยกับป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาลด้วยครับ ครับก็เพชรพาแนว channel ครับผมทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ครับไปครับเดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยครับ เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ วันนี้เราก็จะมาฉีดตัวธาตุอาหารเสริม บำรุงใบบำรุงต้นกันครับสำหรับทุเรียนเล็ก ฉีดไปแล้วครับบำรุง แล้วก็ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเพลี้ยไฟด้วยครับผม นี้ใบก็เริ่มแก่เขียวเข้มมาแล้วครับ รอแตกยอดแตก ใบหางแย้ออกมาใหม่ครับอันนี้ก็ผมก็ปลูกมาได้4 เดือนกว่าแล้วครับ <coughs> ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆวันที่ปลูกผมก็ทำคลิปทำอะไรให้พี่น้องดู กันนะครับอันนี้ต่อยอดต่อกิ่งออกมาได้สวยงามมากครับ ฉีด โคนด้วยครับ นี่ครับทุเรียนที่ว่าผมปลูกชุดหลังครับ ใบต้นออกมาสวยงามมาก ป้องกันเชื้อราป้องกันเพลี้ย บำรุงธาตุอาหารเสริมครับวันนี้ <coughs> ฉีดไปตามสเต็ปผมนี่แหละครับ ก็ผมก็จะฉีดอย่างนี้แหละครับ ทุก7 วันครั้งหรือ10 วันครั้งครับ ก็ต่อยอดออกมาได้ ต่อยอดออกมาได้ดีเลยละครับ เนี่ยครับต่อยอดต่อกิ่งออกมาได้ดีกิ่งแตก ขยายสวยงามมากครับ สำหรับพี่น้องดูคลิปผมตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ ก็จะเห็นนะครับว่าผมปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆอันนี้ต้นก็เริ่มแตกกิ่งแตกกิ่งแตกยอดออกมา สวยงามดูดีเลยครับเดี๋ยว ก็ รอทำใบ ให้มันสมบูรณ์อีกนิดนึงครับหลังจากที่ว่าฝนมันหยุดแล้วตอนนี้ มันอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่มันก็จะมี พวกเชื้อรามั่งพวก อะไรมั้งครับเดี๋ยวรอช่วงฝนหยุดเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาทำใบทำอะไรบำรุงกัน ใหม่ฟื้นฟูกันใหม่อีกหนึ่งครั้งครับหลังจากที่ฝนมันหยุดแล้วเราจะได้ฉีดยาปกติอะไรปกติ ตามที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะฉีดวันไหนวันไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวหลังฝน หยุดแล้วเราก็มาดูการพัฒนาของมันกันอีกทีนึงครับ ฉีดไปเลย แตกกิ่งแตกยอดออกมาสวยครับแต่ละต้น ดูดีเลยครับ ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนว channel ครับ วิธีทำของผมก็ไม่ได้ยุ่งยากวิธีการอะไรมากมาย ใส่ปุ๋ยฉีดยา ป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราฉีดยาบำรุงใบแค่นี้แหละครับ แต่เราต้องดูแลมันให้สม่ำเสมอฉีดโคนฉีดบนฉีดล่างฉีด ดินอะไรไปด้วยครับ มันทีเดียวครบจบไปเลยครับ วันนี้แดดดีอากาศสดใสมากครับเหมาะกับการฉีดยาครับ นี่ครับท้องฟ้าแจ่มใส แดดดีเลยครับ ผมก็จะฉีดไม่เกิน9 โมงครับ หลังจาก9 โมงไปใบมันจะห่อใบมันจะไอ้นี่แล้วครับ แดดมันแรงใบมันห่อปากใบมันปิดแล้วครับ ก็จะฉีดบำรุงตอนเช้าๆ ต้นนี้ก็แตกกิ่งออกมาสวยงามมาก นี่ครับแตกกิ่งแตกอะไรออกมา สวยแล้วครับต่อกิ่งต่อยอดออกมาสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ทำใบกันอีกทีครับหลังจากที่ว่าฝนมันหยุดไปแล้ว ก็ค่อยๆทำค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยเหมือนกันครับผม ไม่ใช่ว่าผมจะทำเป็นทำเก่งทำ ดีเดอะไรมาจากไหนแล้วครับเพราะผมก็เพิ่งหัดทำหัดปลูกเหมือนกันครับ ใครที่ติดตามผมคลิปแรกๆตั้งแต่ผมปลูกแรกๆก็ เรียนรู้หรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปพร้อมกันพร้อมกับผมเนี่ยนะครับแต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งครับว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ดินน้ำอะไรอากาศมันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีพี่น้องอาจจะทำตามผมไปแล้วมันไม่เห็นผลมันอะไรก็ได้ครับเพราะว่าแต่สภาพพื้นที่ภูมิอากาศ ดินน้ำลมไฟ อะไรมันไม่เหมือนกันครับ ที่บ้านผมแดดไม่ร้อนที่บ้านพี่บ้านน้องอาจแดดจะร้อนก็ได้ครับที่บ้านผมหนาวที่บ้านพี่บ้านน้องอาจจะฝนตกก็ได้ครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าภูมิสภาพอากาศด้วยครับ ไม่ใช่ว่าผมทำเห็นออกมาแล้วมันดีทำตามผมแล้วมันไม่ดีมันก็ไม่ใช่อาจ ไม่ใช่นะครับอันนี้มันก็ต้องดู ที่ภูมิอากาศสภาพดินฟ้าอากาศด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำตามเขาซะทุกอย่างมันก็จะดีดีดีเหมือนเจ้าของที่เขาทำมันก็ไม่ใช่ครับการทำทุเรียน หลักๆเลยคือมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่แหละครับ มันถึงจะรู้จริงทำจริง เห็นจริงครับ แล้วก็เรียนรู้ชีวิตจริงไปแล้วเรื่องการทำทุเรียน ผมก็ไม่ได้ทำตามอย่างใคร ไม่ได้ไปทำตามนู่นนี่ใครเพียงแต่ว่าผมไป ถามเพื่อนถามพี่ถามน้องแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอามาผสมปนเปกันไปครับมันก็ออกมาในแนวทางของผมนี่แหละครับ นี่ครับต้นนี้ต้นคู่แตกยอดแตกใบออกมาสวยดีจริงๆครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ ปลูกน้อยทำน้อยแต่ 100% ครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับ แตกยอดเป็นใบประหลาดแล้วครับ นี่เริ่มเป็นใบประหลาดแล้วครับวันนี้ ผมก็ฉีดตัวธาตุอาหารเสริม ตัวธาตุอาหารเสริมบำรุงใบบำรุงต้น ผมจะฉีดไอตัวธาตุอาหารเสริมเนี่ย2 ครั้งครับแล้วผมก็จะไปฉีดตัวอะมิโน4 ครั้ง นี่แตกยอดข้างๆออกมาสวย ยอดต้นสวยงามมากครับ คอยบำรุงดูแลกันไปครับทำอย่าไปใจร้อนไหมครับทำทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนต้นเล็กใส่ปุ๋ยเยอะฉีดยาเยอะมันก็รับไม่ไหวแล้วครับ เพราะลำต้นมันยังไม่แก่ลำต้นมันยังไม่แข็งแรงกิ่งก้านมันยังเป็นไม้อ่อนอยู่ แล้วก็ใส่ไป ตามสมควรฉีดยาไปตามสมควรครับพอประมาณ โอ้นี่แหละครับ ทำให้เห็นเน้นให้ดูนี่แหละครับสไตล์ผมเพชรพาแนว channel ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน พี่น้องที่ติดตามผมอยู่ดูคลิปผมอยู่ก็ หรือว่าที่ทำตามผมหรือว่าใช้ยาเหมือนผมอะไรผมก็คอมเมนต์ มาได้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหน ก็ตอบได้ผมก็จะตอบ ตอบไม่ได้ผมก็จะไปหาคำตอบไปครับผม ตอบเท่าที่เห็น รู้เท่าที่ทำครับ มันเกินกว่านั้นไม่รู้ไม่เห็นผมก็ตอบไม่ได้ว่าผมไม่ได้นะครับ อย่าไปตอบผิดตอบถูกแล้วเอาไปทำกันก็ ผมก็จะแย่เอามันเหมือนกันนะครับ เพราะไปให้ข้อมูลผิดๆผมก็นี่แหละครับของผมเป็นยังไงเห็นยังไงเป็นยังไงทำแบบไหนผมก็จะบอกไปแบบนั้นแหละครับ เพื่อว่าจะให้มันตรงจริงๆไม่ใช่ว่า ผมทำแบบนี้แล้วไปบอกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ในแนวทางของผมนะครับ ต้นนี้ออกมาดูดีสวยเลยครับ ต่อยอดต่อกิ่งออกมาสวยงามมาก ใบเริ่มแก่แล้วครับก็ รอ แตกยอดผลัดใบออกมาใหม่ ใบเริ่มแก่เขียวเข้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาฉีดตัวนี้นะครับ ดีดธาตุอาหารเสริม บำรุงใบบำรุงต้นก็ผมก็จะฉีดใช้สลับกับอะมิโนครับ ก็เหมือนกับเรากินข้าวกินน้ำนะครับ อยากกินน้ำเปล่าบ้างอยากกินเป๊ปซี่บ้าง อยากกินน้ำนู่นนี่นั่นน้ำปั่นน้ำกาแฟน้ำเหล้าน้ำชาน้ำขิงอะไรก็ว่ากันไปครับ ผมก็เอามาเปรียบมาเทียบกับต้นไม้นะครับมันก็ คงจะมีอยากมีการพัฒนาที่ว่ามันเปลี่ยนแปลง หรือได้รับรสชาติใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมามั่งครับผมก็เหี่ยมาใช้ฉีด สลับกันครับในแนวทางของผมนี่แหละครับก็จะว่าผมไม่ได้นะครับผมใช้เอง ทำเองทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เพชรพาแนว channel ผมก็เป็นทำไปเพื่อเป็นประสบการณ์ของผมไป เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ของพี่น้อง ที่ทำสวนกันไปครับผม เขาเรียกว่ามันเป็นแนวทางของใครของมันครับ ประสบการณ์แบบนี้ทำตามกันไม่ได้ หรือมันก็ทำตามกันได้แหละครับแต่มันก็อยู่ที่แนวทางแล้วก็วิธีคิด ไม่ใช่คิดแบบผมแล้วจะทำตามแบบผมมันก็ แล้วแต่นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ภาพสภาวะอากาศและพื้นที่ด้วย พื้นที่ดีอะไรดีมันก็มีชัยไป 100% แล้วครับปลูกที่ว่าพื้นที่มันไม่ดีอะไรไม่ดีก็ต้อง เปลืองเงินเปลืองปุ๋ยเปลืองยาเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองไฟอะไรกันไปนู่นเลยครับ ทำทุเรียน การทำทุเรียนมันต้องลงทุนแล้วก็ใจถึงนะครับ เงินต้องถึงปุ๋ยต้องถึงยาต้องถึงครับ ไปทำอ้อยอ้อแยะปะปะแปะกับมันไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่โตนะครับถ้าทำแบบนั้น ผมนี่ทำน้อยแต่ 100% ครับปุ๋ยถึงยาถึงเงินต้องถึงด้วยนะครับ ทำทุเรียนเงินไม่ถึงมันก็ มัน ยากลำบากครับเพราะมันเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับคนทำทุเรียน ยิ่งโตยิ่งแพงครับทุเรียนนี่ ไม่ใช่ลูกแพงหรืออะไรแพงครับแพงเงินในกระเป๋าเรานี่แหละครับผมมันต้องลงทุนเยอะ ผมลงทุนปลูกน้อย20 กว่าต้นผมก็มีโอกาสที่ว่าจะบำรุงดูแลมันเต็มที่ ถ้าปลูกเยอะๆมันก็ต้องลงทุนเยอะครับ ตามจำนวนของต้นทุเรียนเนี่ยครับ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเพชรพาแนว channel ด้วยครับผม ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอให้ทุเรียนพี่น้อง เติบโตสมบูรณ์และแข็งแรงโตเร็วโตไว โตวันโตคืนมีลูกดกๆตามที่ใจหวังปรารถนาครับ จบคลิปครับผม สวยครับ ต้นนี้4 เดือน 4 เดือน 4 เดือนฝ่าจะ5 เดือนแล้วครับ จบคลิปครับสวย